สวัสดีนะครับ สวัสดีครับผม พบกับผม อีกครั้งนะครับผม บ้านนนท์นะครับนนท์มาคนี่ครับ ก็ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ คอนโดนะครับศรีเมืองพาร์ควิวนะครับ คอนโดศรีเมืองพาร์ควิวนะครับพิกัดนะครับ ตั้งอยู่ใจกลางเมืองระยองนะครับ เข้าออกสะดวกนะครับ ใกล้แหล่งอำนวยความสะดวก ต่างๆมากมายเลยนะครับ ตั้งอยู่ หลังสวนศรีเมืองระยองนะครับ ทุกท่านในระยองน่าจะรู้จักดี ใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกนะครับใจกลางเมืองธนาคารเซเว่นโลตัสสถานที่ราชการมากมายนะกรมที่ดินโรงเรียนวัดต่างๆนะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับผม คอนโดศรีเมืองพาร์ควิวนะครับผมก็วันนี้นะครับ จะพาทุกท่านนะครับ มาชม มารีวิวห้อง คอนโดของเรานะครับ1ห้องนะครับผมขนาดพื้นที่ประมาณ28 ตารางเมตรนะครับผมก็เป็น อยู่ในคอนโดศรีเมืองพาร์ควิวชั้น 5 นะครับผม ก็ตอนนี้เองเนี่ยผมอยู่บริเวณหน้าคอนโดชั้นล่างสุดนะครับก่อนที่จะเข้านะครับผม ก็ ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวจะให้ทุกท่านชมบรรยากาศภายรอบนอกด้านล่างของคอนโดก่อนนะครับนี่เป็นมุมด้านล่างนะครับให้ดูเรื่องของ ที่ตั้งนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ การเดินทาง สวัสดีครับขอโทษทีนะฮะสัญญาณน่าจะขาดหายนะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาต พาชมบรรยากาศรอบนอกด้านล่างนะครับ ของคอนโดก่อนนะครับผมขออนุญาตแพนกล้องนะครับ สวัสดีครับ ก็อันนี้เป็นบรรยากาศด้านหน้านะครับคอนโดศรีเมืองพาร์ควิวนะ พาร์ควิวนะครับ ก็ตั้งอยู่หลังสวนศรีเมืองเลย ก็ด้านหน้าที่ผมให้ทุกท่านได้ดูขวามือก็จะเป็นตึกของตัวคอนโดนะครับผมแล้วก็ มีสิ่งอำนวยความสะดวกนะฮะตู้ ATM นะครับร้านอาหารด้านหน้าก็จะมีเซเว่นนะครับ ตรงไปก็จะเป็นคอนโดนะครับของศุภาลัยนะครับคอนโดใหญ่แล้วก็มีห้องเช่า มีสถานที่ราชการมากมายครับตรงด้านไปก็จะออกไปทางทะเล ทางหาดแหลมเจริญได้นะครับครับผมแล้วก็เส้นนี้เนี่ยสามารถที่จะออกที่ผมแพนกล้องมาเนี่ยก็ไปทางวิ่งตรงไปทางด้านโน้นก็จะเป็นสวนศรีเมืองนะเข้าตัวตลาดตัวเมืองของตัวระยองเลยนะฮะ ตรงนี้ก็ออกสะดวกนะครับถนนหนทางก็ กว้างขวางนะครับรถไม่ติดด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับบริเวณนี้นะครับผมก็ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตพา มาชม บริเวณหน้าตึกของเราเลยนะครับอันนี้เป็นบริเวณหน้าตึกนะเป็นตึกฝั่งริมน้ำนะครับตัวนี้นะครับ ตึกสูงมีทั้งหมดมี9ชั้นนะครับตึกนี้นะครับตึกริมฝั่งนี้มี9ชั้นซึ่งห้องของเราเนี่ยอยู่ชั้นที่5นะครับบริเวณที่ผมให้ดูเนี่ยเป็นบริเวณจอดรถของตัวตึกนะครับก็อันนี้ชั้นล่างจะเป็นบริเวณจอดรถจักรยานยนต์นะครับตัวนี้ก็ มีการทำพื้นที่สำหรับจอดรถไว้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับมีการจอดอย่างเรียบร้อยดูแล ความปลอดภัยให้ด้วยนะครับเพราะว่าตัวด้านหลังเนี่ย จะมีป้อมยามอยู่ด้านหน้านี้นะครับ ตรงนี้นะก็คือใครเข้าออกปุ๊บก็จะมียามนะครับผมอันนี้เป็นบริเวณ ด้านนอกนะครับที่ทางคอนโดดูแลให้นะก็เดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศ ริมน้ำก่อนบริเวณชั้นล่างนะครับตัวนี้บริเวณตึกของเรา ก็น่าอยู่เลยทีเดียวนะครับชั้นล่างนะครับ นี่นะฮะสถานที่จอดรถ นะครับทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์นะครับก็สะดวกนะครับด้านในนะก็จะเห็นว่ามีโรงจอดรถอยู่ด้านในด้วยนะครับสะดวกนะครับแล้วก็บรรยากาศดีมากครับตอนนี้ลมเย็นสบาย ตอนประมาณเที่ยงนะครับ ก็ฮะก็ จะติดริมน้ำ ตัวระยองเลยนะครับตรงนี้ตึกของเรานะครับ นะครับก็เดี๋ยวได้ขึ้นไปชั้นบนนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านได้ดูก็มองวิวได้กว้างขึ้นนะครับแล้วก็จะเห็นบรรยากาศเรื่องของวิวด้านสูงตัว top view ด้านสูงนะเห็นริมน้ำเห็นตึกเห็นอาคารต่างๆในตัวเมืองระยองนะครับลมเย็นมากนะครับตอนนี้นะครับผม สวัสดีครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับก็ วันนี้จะพามาชมคอนโด ศรีเมืองพาร์ควิวนะครับ อยู่พิกัดหลังสวนศรีเมืองใจกลางเมืองระยองนะครับอันนี้ก็ให้ดูเป็น บรรยากาศภายด้านรอบนอกนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตพาทุกท่านนะครับเข้าไปชม บรรยากาศภายในตึกนะครับแล้วก็ภายในห้องที่เราเพิ่งปรับปรุงให้กับลูกค้าใหม่นะครับตัวนี้นะครับ สักครู่นะครับ อันนี้เป็นบริเวณทางเข้านะครับตึก คอนโด ศรีเมืองนะครับมีจุดเด่นนะครับอันนี้เป็นจุดเด่นเรื่องของการรักษาความปลอดภัยนะครับ เริ่มแรกเลยจากด้านเราเข้ามาเนี่ยก็จะมีรปภ.นะครับคอยดูแลความรักษาความปลอดภัยด้านล่างให้เราอยู่แล้วนะครับแล้วก็พอเข้ามาบริเวณตัวตึกนะบริเวณนี้เองเนี่ย ทุกคนที่จะเข้าได้นะครับต้องมีคีย์การ์ดนะครับซึ่งเราก็มีคีย์การ์ดนะครับ สามารถเข้าได้บุคคลภายนอกที่ไม่มีคีย์การ์ดนะครับไม่สามารถที่จะ เข้าไปในภายในตัวตึกได้นะครับต้องมีคนภายในมาเปิดให้นะครับหรือมีคีย์การ์ดเท่านั้นนะครับเป็นนะฮะประตูเป็นระบบคีย์การ์ดนะครับต้องรูดก่อนนะครับแล้วก็แตะ ครับผมแล้วเราก็ เข้าไปข้างด้านในกันครับ โอเคนะครับ ก็อันนี้เป็นบริเวณด้านในนะครับ บริเวณด้านในนี่ฮะก็จะมีเรื่องของข้อกำหนดต่างๆของคอนโดนะครับ นี่ข้อกำหนดที่คอนโดเรามีนะครับ ก็ เป็นระบบรักษาความ ปลอดภัยความสะดวกเรียบร้อยนะครับ การอยู่นะครับ ผมมีนิติบุคคลดูแลอย่างดีนะครับ นะฮะถ้าอยู่ด้านในนะครับก็ต้องกด ปุ่มนะครับ เพื่อจะเปิดประตูออกไปด้านนอกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นความปลอดภัยจุดที่2นะครับ ตั้งแต่เข้ามาที่คอนโดของเรามีนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ความปลอดภัยเรื่องของความเป็นอยู่นะครับ ก็ มีเรื่องของ ครับอุปกรณ์ดับเพลิงนะครับ มีกล้องวงจรปิดให้นะครับ มีไฟสำรองให้นะครับ กรณีที่ ไฟฟ้าดับในอาคารนะครับ ก็ตอนนี้จะมีไฟสำรองให้ทุกจุดนะครับในช่วงในตัวอาคารทำให้มองเห็นเส้นทางในการที่จะเดินหรือว่าในการหนีไฟนะครับ ตัวนี้นะครับผม ก็มีครบครันเลยนะครับ กล้องวงจรปิดมีทุกมุมนะครับ ผมบันได นะครับ การเดินทางการเดินขึ้นลงนะครับ ก็กว้างขวางสะดวกสบายนะครับ บันไดก็ความกว้างอยู่ประมาณ1.20 เมตรนะครับ ตัวนี้ไม่สูงไม่ชันนะครับ เดินขึ้นลงสะดวกนะครับผม ก็ วันนี้บริเวณชั้น1นะครับ คอนโดของเรานะครับ มีสิ่งนอกจากเพิ่มอีกหนึ่งอย่างคือคอนโดทั้งหมดมี9ชั้นนะครับ แล้วก็คอนโดตึกนี้มีลิฟต์ด้วยนะครับ ก็ อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าทุกท่านได้มากเลยทีเดียวครับ ไม่ต้องเดินนะครับ ก็คือถ้าต้องการใช้ลิฟต์ก็สามารถจะใช้ลิฟต์ได้เลย เดี๋ยวผมจะพาขึ้นลิฟต์นะครับ ไม่ได้พาเดิน ก็รอลิฟต์ลงนะครับ ตอนนี้ลิฟต์ใกล้ลงแล้ว นะครับ ลิฟต์ถึงชั้น1แล้วนะครับ รอสักครู่นะ อันนี้เดี๋ยวผมใช้แผน ให้ดูบรรยากาศรอบนอกก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปชมภายในห้องกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปบนชั้น5ทั้งหมดมี9ชั้นนะครับ ตึกเรานะครับ ห้องของเราอยู่ชั้นที่5นะครับ ปรับปรุงใหม่ทั้งหลังนะครับผม สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะก็ตอนนี้อยู่ในลิฟต์อยู่นะครับ สักครู่เป็นน่าจะถึงนะครับตอนนี้ ครับก็คอนโดศรีเมืองนะครับ อยู่ชั้น5นะพื้นที่ประมาณ28 ตารางเมตรนะครับผมปรับปรุงให้ใหม่นะครับ มีเฟอร์นิเจอร์มี built-in อุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาไปชมตอนนี้ถึงชั้น5แล้วครับ เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันเลยครับ โอเค ตอนนี้เรามาถึงชั้น5แล้วนะครับ ก็บริเวณชั้น5นี้บรรยากาศของบริเวณชั้นนะครับ ก็ให้ดูบรรยากาศภายนอกก่อน นะครับ อันนี้เป็นบริเวณมุมด้านบนสูงนะครับ สามารถที่จะมองเห็นวิวด้านล่างชัดเจนนะครับ บรรยากาศรอบนอกนะครับตอนนี้แล้วก็ มีช่องระบายอากาศให้เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถที่จะ เห็นวิวสวยๆของตัวเมืองระยองเราได้เลยนะครับผมจะให้ชมทุกท่านชมไปบางทางพร้อมๆกันนะครับอันนี้เป็นบรรยากาศ ภายในตัวอาคารชั้น5นะครับ ก็บริเวณชั้น5เองเนี่ย ก็อย่างมีระบบความปลอดภัยนะครับ มี ชุดดับเพลิงนะครับมีชุดไฟสำรองให้นะครับมีกล้องวงจรปิดให้นะครับ อันนี้บริเวณที่เดี๋ยวพาไปชมห้องพร้อมๆกันนะครับ โอเคนะครับก็ทางเดินกว้างขวางสะดวกสะอาดนะครับเงียบสงบนะครับน่าอยู่น่าพักอาศัยนะครับผม โอเคก็เรามาถึงห้องแล้วนะครับตอนนี้ ห้องของเรานะครับ 139/82 นะครับก็ อันนี้เป็น ประตูนะครับประตูก็จะแปลกกว่า ห้องอื่นนิดนึงแปลกยังไงเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆนะครับฝั่งตรงข้าม อันนี้เป็นประตู ของเก่าของห้องนะครับของตัวคอนโดนะครับยังไม่ได้ปรับปรุงก็ ขออนุญาต อันนี้ของเรานะปรับปรุงใหม่เราทาสีให้ใหม่นะครับแบ่ง ทาสีโทนเทาขาวให้นะครับตัวนี้ครับแล้วก็ มีมิติของตัวประตูนิดนึง เราเปลี่ยนลูกบิดให้ใหม่นะครับประตูก็มีตัวล็อกให้อย่างดีนะครับมีตัวล็อกนอกให้1ชั้นนะครับมีลูกบิดนะครับแล้วก็มี ตัวล็อกกุญแจนี้ให้อีก1ชั้น3ล็อกนะครับปลอดภัยแน่นอนนะครับตัวนี้ ก็ นี้นะครับเป็นบริเวณด้านในห้องนะครับ ครับผมก็พื้นที่ห้องของเรานะครับ28 ตารางเมตรนะครับบริเวณ นี้นะครับก็ ในห้องเรานะครับความกว้างอยู่ประมาณ5 เมตรนะครับลึกอยู่ที่7 เมตรนะครับโดยประมาณนะครับ อุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ที่มีนะฮะในห้องนี้ครับก็ มีเตียงนอนนะมีโซฟานะครับเราแถมให้ลูกค้านะครับมี ชั้นวางทีวีนะครับมีโต๊ะนะครับมีตู้เย็นนะครับผมนะครับให้พร้อมเลย ด้านหน้าก็จะที่เห็นเป็นกระจกเนี่ยเป็นวิวด้านหลังตึกนะครับมองออกไปก็จะเห็นวิวเดี๋ยวผมจะพาทุกท่าน ไปชมบริเวณโดยรอบนะครับตัวนี้ ก็จะให้ชมบริเวณภายในห้องนะครับ28 ตารางเมตรนะครับสวยนะครับ ปรับปรุงใหม่ทั้งหลังนะครับตัวนี้ เราใช้โทน ทาสีขาวตัด นะครับ เช่นเคยนะครับตัวนี้นะครับ ผมให้ดูบริเวณด้านหลังนะครับตัวนี้ โอเคนะครับอันนี้เป็นบริเวณด้านหลังห้องนะครับมองเข้าไปในตัวห้องนะครับเราก็จะเห็นวิว บรรยากาศในรอบห้องทั้งหมดนะครับก็มีเตียงให้นะครับมีโซฟาให้1ชุดนะครับมีตู้เสื้อผ้าให้นะครับมีทีวีนะครับมีชั้นวางนะครับมีตู้เย็นให้นะครับตัวนี้เราแถมให้กับลูกค้าเลยนะครับตัวนี้เราปรับปรุง เรโนเวทให้ใหม่นะอุปกรณ์ไฟฟ้าเราเปลี่ยนให้หมดนะครับ ปลั๊กไฟจุดไฟต่างๆเป็น ของใหม่ทั้งหมดนะครับก็ มีห้องน้ำ1ห้องนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ โอเค อันนี้เป็นบริเวณห้องน้ำของตัวห้องนะครับแล้วก็มีการรีโนเวทแล้วครับแล้วก็ปรับปรุง ภายในใหม่ทั้งหมดนะครับตัวอุปกรณ์นะครับมีอุปกรณ์สุขภัณฑ์นะครับ สายชำระอ่างล้างหน้ากระจกนะครับอุปกรณ์ที่จำเป็น มีครบเลยนะครับเราปรับปรุงให้ใหม่แล้วนะครับมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้นะครับผมตัวนี้ บริเวณห้องนะครับต่อมานะครับเดี๋ยว ห้องเราก็จะมีบริเวณด้านข้างนะครับไว้ให้ลูกค้าได้ซักผ้าตากผ้าหรือไว้ชมไว้นั่งพักผ่อนรับลมเย็นๆได้นะครับบริเวณหลังห้องนี้ครับ เดินออกมานะครับก็จะพบกับ วิว ด้านหลังห้องนะครับเมื่อสักครู่ผมพาชมบริเวณวิวต่อด้านล่างไปแล้วเนี่ยครับพอออกมาปุ๊บ เราก็เห็น วิวภาพมุมสูงนะครับของตัวระยองนะครับแล้วก็นี่ฮะ เห็นแม่น้ำเห็นลำคลองนะครับ ที่ เป็นสายหลักของตัวระยองเลยนะครับเป็นตึกริมน้ำนะครับวิว สวยมากนะครับบรรยากาศดีนะครับน่าอยู่ครับผม นะครับ ลองชมไปพร้อมๆกันนะครับผมตัวนี้นะครับ สวัสดีนะครับก็วันนี้พาชมคอนโด ศรีเมืองพาร์ควิวนะครับชั้น 5 นะครับห้องที่ 82 นะครับ ก็ตัวนี้ตัวห้องเองพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 28 ตารางเมตรนะครับมีห้องนอนใหญ่ พร้อมเฟอร์ให้ 1 ห้องนะครับมีเตียงนะครับผมมีโซฟาให้มีตู้เสื้อผ้านะครับ มีตู้เย็นมีทีวีนะครับมีชั้นวางทีวีให้เรียบร้อยแล้วปรับปรุงให้ใหม่ทั้งหลังนะครับระบบไฟฟ้าระบบประปา นะครับอุปกรณ์ต่างๆเราดูแลปรับปรุงให้ใหม่ทั้งหมดนะครับบริเวณด้านหลังผมนี้นะครับพื้นที่ 28 ตารางเมตรครับคอนโดศรีเมืองพาร์ควิว ราคาไม่ถึงล้านนะครับ ผ่อนประมาณเดือนละประมาณ 3,000 เท่านั้นนะครับผมตัวนี้นะครับทำเลดีนะครับอยู่ใจกลางเมืองระยองนะครับผม ก็เป็นคอนโดที่ มี passive income นะครับก็คือถ้าซื้อเนี่ยบอกเลยว่าเราขายต่ำกว่าราคาประเมินนะครับราคาไม่ถึงล้านนะครับณตอนนี้เองอ่ะคอนโดในระยองเนี่ยหาราคาที่ อยู่ราคาไม่ถึงล้านเนี่ยน้อยมากนะส่วนใหญ่ก็ล้านขึ้นหมดนะครับตอนนี้ นะครับแล้วก็เราปรับปรุงให้ใหม่ด้วยนะครับก็คือถ้าซื้อลูกค้าท่านใดที่สนใจซื้อนะครับก็คือได้เป็น passive income ขึ้นมาเลยเป็นมูลค่าเพิ่มนะ ได้มูลค่าเพิ่มขึ้นมา1นะครับผมถ้าให้เช่าเนี่ย ก็ได้ค่าเช่า มากกว่า ยอดที่เราจะส่งแบงก์อยู่แล้วอันนี้ก็ถือเป็นประโยชน์อีกด้านหนึ่งครับหรือว่าถ้าซื้อไว้แล้ว ไว้ ลงทุนนะครับในอนาคตก็อสังหาในตัวระยองนะทุกท่านทราบอยู่แล้วว่า ซื้อวันนี้นะฮะ เป็นบวกแน่นอนนะครับว่ามูลค่าของตัวทรัพย์สินเนี่ยมันเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีนะครับในสังหาของตัวระยองนะครับผมก็ถ้าเป็นนักลงทุนเนี่ยก็ น่าสนใจนะครับซื้อแล้วมีมูลค่าแน่นอนนะครับผมก็ อยากให้ทุกท่านลองเข้ามาเยี่ยมชมดูนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับที่จะเข้ามาเยี่ยมชม ตัวห้องนะครับของคอนโดศรีเมืองของเรานะครับก็สามารถสอบถามละเอียดข้อมูลนะครับติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับช่องทางเว็บไซต์นะครับ www นะครับ themarconipropertythailand.com นะครับแล้วก็ช่องทาง Facebook มี2เพจนะครับเพจบ้านมือสอง The Marconi Property Thailand แล้วก็เพจ บ้านนนอสังหาริมทรัพย์ภาคตะวันออกนะครับช่องทางติดต่อเบอร์โทรเป็น 0960199692 นะครับแล้วก็ 0895023270 นะฮะ ทั้ง2เบอร์เนี่ยสามารถเซฟก็จะขึ้นไปในดีไลน์ได้เลยนะครับก็สามารถที่จะ add ไลน์นะครับเข้ามาสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับปรึกษาเรื่องบ้านคอนโดที่ดินฟรีนะครับ ให้คำปรึกษานะครับช่วยการวางแผนนะครับแล้วก็ ดำเนินการเรื่องของการยื่นแบงก์ฟรีด้วยนะครับก็ฝากติดตามฝากแชร์ข้อมูลดีๆนะครับให้กับผู้ที่สนใจนะครับก็ จะขอบคุณอย่างมากนะครับผมก็เดี๋ยวโอกาสต่อไปจะพาไปชม บ้านแล้วก็ ทรัพย์ที่เรามีนะครับหลังต่อไปแล้วก็จะรีวิวให้กับลูกค้าแล้วก็ผู้ที่สนใจทุกท่านรับชมในโอกาสต่อๆไปนะครับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสวัสดีครับ